สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตถอดแมส นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับ ผมก็ห่วงใยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ สำหรับ พี่น้องชาวไทยเราทุกๆคนเนาะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีรถที่น่าสนใจมานำเสนอ1คันนะครับ ในส่วนของที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ Isuzu D-Max รุ่นตกแต่งพิเศษเป็น X Series นะครับ ต้องบอกว่านะฮะด้วยความที่ Isuzu เองนะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ จะมีรุ่นพิเศษในทุกๆรุ่นอยู่แล้วในทุกๆโมเดลอย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับโมเดลนี้นะครับปี 2000 จริงๆโมเดลนี้เริ่มปี 2012 ถึง 2015 นะครับ จะมี minor change ในตัวนี้แหละนะครับที่มีไฟ daytime running light เห็นไหมครับ ด้านล่างที่เป็นไฟตัดหมอกก็จะมี daytime running light ให้นะครับ มาก็ในส่วนของตัวรถนะครับ ผมก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะฮะเป็นตัว โปรเจคเตอร์มาให้นะมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้ แล้วก็มีไฟเลี้ยว ในโคมเดียวกันแล้วนะครับผมกระจังหน้าเป็นโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่สีแดงสดตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็สติกเกอร์คาดฝากระโปรงตัว X นะครับบ่งบอกความเป็น X Series เป็นรุ่นพิเศษรุ่นสปอร์ตนะครับโอเค เดี๋ยวดูรอบคันกันหน่อยความพิเศษอย่างที่บอกครับจริงๆอ่ะในส่วนของ X Series จะมีทั้งตัวสูงนะฮะหรือว่า Highlander กับตัว Standard คือตัวเตี้ยนะครับที่บ้านเราเรียกตัวเตี้ยจริงๆเป็นตัว Standard นะครับตัวนั้นก็จะมีสเกิร์ตรอบคันเช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวตกแต่งพิเศษจากโรงงาน แต่ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกคือเป็นตัว Highlander ยกสูงนะครับความพิเศษก็อย่างที่บอกก็คือมีสติกเกอร์มีสเกิร์ตหน้านี่มีสเกิร์ตหน้าแต่ด้านข้างครับสำหรับตัวสูงจะมีบันไดข้างมาให้แล้ว จึงไม่มีสเกิร์ตนะครับแต่ว่าก็จะมีสเกิร์ตตรงนี้นะเห็นไหมแก้มข้างเขาแอบมีความพิเศษมาทั้งคันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของล้อแม็กนะครับที่เป็นสี dark grey แบบนี้นะครับเทาดำ5ก้าน สวยงามตามแบบฉบับของ X Series นะครับโอเคมาดูด้านหลังหน่อยมาดูด้านหลังหน่อยนะครับด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของ ไฟท้ายที่เป็น LED แล้วนะครับเห็นไหมครับ LED นะครับดวงด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมขนาดใหญ่นะครับ บ่งบอกถึงความเป็น Isuzu D-Max ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายเห็นไหมครับด้านหน้าก็จะมีสติกเกอร์คาดด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์คาดที่เป็นสีเทาตัดสีแดงนะครับแล้วก็จะมี กล้องที่ built-in อยู่ที่มือเปิดเลยนะครับแสดงว่าตัวนี้มี จอนะครับนะเห็นไหมมีสัญลักษณ์ความเป็นพิเศษก็คือ X Series นะครับผม Isuzu Insight นี่ Insight หลายๆคนก็ถามมาว่าเอ๊ะ Insight นี่คืออะไรนะครับเป็นตัวที่ Isuzu บอกว่าเป็นระบบอัจฉริยะนะครับผมคำนวณในการ บริโภคน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้อย่างแม่นยำนะครับในการจ่ายหัวฉีด นะครับตัวนี้นะครับมี Insight เป็น Insight แล้วเรียบร้อยนะครับโมเดลสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น 1.9 นะครับโอเคดูรอบคันแล้วไปดูภายในกันหน่อยนะครับบอกไว้ก่อนคันนี้เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลนะครับเลขไมล์ 90,000 กว่ากิโลเองนะครับให้ดูความพิเศษหน่อยนะครับความสปอร์ตต้องมาพร้อมสีดำแดงอย่างที่บอกเนี่ยผมแอบเห็นกุญแจเป็น smart keyless นะครับ ตัว X นะนี่เนี่ยตรงแผงประตูจะมีตัว S แล้วตัวนี้ ตัว X แล้วก็ตัวนี้เป็น Piano Black สีเงานะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าออกแบบมาเฉพาะ X Series เลยนะครับเห็นไหมนะครับ Isuzu ให้รายละเอียดมาเยอะกว่าพอสมควรนะครับ ในเรื่องของ เบาะนะครับเบาะเห็นไหมครับเบาะเป็นเบาะหนังเดินด้ายดำนะครับเดินด้ายแดงเบาะดำด้ายแดงนะครับแล้วก็มี X Series เป็นตัวปักเลยนะครับ เป็นตัวปักหนังสือตัวหนังสือนูนตัว X Series ตรงนี้มานะครับเบาะขนาดใหญ่โอบไหล่ได้ดีมากๆนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ในเรื่องของพวงมาลัยเช่นเดียวกันที่ไม่ลืมที่จะมีโลโก้นะครับ Isuzu สีแดงสดไว้ให้ดูด้วยนะครับ ในเรื่องของเครื่องเล่นนะครับหรือว่าจอนะเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ นะฮะในเรื่องของจอเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เห็นกล้องไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็แสดงว่าตัวนี้มีจอให้แน่นอนนะครับโอเคผมขึ้นมาด้านนี้แล้วนะครับ เรื่องของจอนะครับมีช่องเสียบ แผ่นช่องใส่แผ่นนะปุ่มสตาร์ทตัวนี้เป็น push start นะครับเนี่ยกุญแจอยู่กับผมนะแล้วก็ push start จะอยู่ด้านซ้ายนะครับถ้าเป็นตัวแรกๆที่เป็นรุ่นท็อป มีกุญแจ smart keyless แบบนี้ก็จริงนะครับแต่ยังเป็นแบบมือบิดอยู่นะครับอีซูซุได้ปรับเปลี่ยนในโมเดลนี้นะครับปี 14-15 ทำให้มีตัวนี้มีตัวปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยนะครับ แอร์ตำแหน่งควบคุม ตำแหน่งแอร์แล้วก็ควบคุมพัดลมอะไรต่างๆใช้งานง่ายครับอีซูซุ ออกแบบมาเพื่อให้ ทั้งคนไทยทั้งคนเอเชียยังใช้งานง่ายนะผมว่าครับนะฮะในเรื่องของการ เลือกตำแหน่งต่างๆโอเค power outlet นะ ตัวนี้เดี๋ยวนะอ๋อเป็น USB ด้วยนะครับเป็น USB แล้วก็เป็น AUX ให้ด้วยนะครับ หน้าจอต่างๆใช้งานสะดวกครับอ่ะกล้องเก็บของขนาดใหญ่ นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ช่องเก็บของบนล่าง book service มีครบเลยนะคันนี้นะครับ โอ้โหถ้าใหญ่ๆเงี้ยแสดงว่าไม่เคยแกะเลยนะฮะเพราะว่า Isuzu นะครับให้มาหลายรายการเห็นไหมครับเนี่ย1 2แล้วก็3ขนาดใหญ่นะฮะนี่เป็นคู่มือการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมคู่มือการใช้รถ Isuzu โอ้โหแสดงว่าเจ้าของเดิมยังเก็บรักษาไว้ได้อย่างดีเลยนะครับ โอเค นะครับ นะเลขไมล์ดูเลขไมล์หน่อยครับบอย ไมล์อยู่ที่ 98,900 กิโลนะเห็นไหมไม่ถึงแสน 98,900 กิโลเมตรนะครับ โอเคนะแสดงว่ารถปี 2015 นะครับ เฉลี่ยปีละ ไม่ถึง 20,000 โลนะครับหมื่นกว่ากิโลด้วยซ้ำนะครับ นี่นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันหน่อยอันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเรียบร้อยนะครับ ชึบๆโอเคนะ นี่ครับเครื่องยนต์สำหรับบล็อกนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี 136 แรงม้านะครับจากก่อนที่จะเป็น Blue Power นะครับก็คือในบล็อกนี้นะครับหลายคนชื่นชอบต้องบอกงี้หลายคนชื่นชอบหลายคนถามหาว่ามีเครื่อง 2.5 ตัวสูงไหมนะครับทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งหรือว่า แรง torque ขึ้นเขาขนของอะไรก็แล้วแต่นะครับเหมาะกับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีบล็อกนี้มากนะครับผม เครื่อง CJK นะครับดังนั้น อ่ะให้ดูหัวน็อตกันหน่อยดูหัวน็อตกันหน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับน็อตไม่ขยับนะเป็น signature ของทางร้านไปแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของแก้มข้างเห็นไหมไม่เคยแกะเลย เนี่ยแผ่นเพจนะครับฟิล์มยังอยู่นะวันนี้คันนี้ฟิล์มยังอยู่นะครับแผ่นกันความร้อนก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่ยุ่ยมากนะครับถือว่าใช้ได้แล้วก็คำเตือน warning ต่างๆยังอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกจุดทุกชิ้นละกันนะครับโอเคนะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ X Series คันนี้นะครับ อ่ะบอกความพิเศษไปแล้วไม่ 90,000 กิโลนะมาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนะครับสำคัญสุดคือเรื่องราคานะผมบอกไปแล้วคันนี้เป็นตัวแต่งพิเศษยกสูงนะครับราคา พิเศษไปเลยนะครับต้อนรับต้นปีนะครับปีวัวทองปีนี้นะครับผม 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทสำหรับใครที่สนใจ Isuzu X Series นะหลายคนถามเข้ามาสีขาว X Series มีไหมมีมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยนะครับสามารถที่จะค้นหาเบอร์โทรใน ID Line ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ มีให้กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาโดยตลอดนะครับแสน sub กว่าๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามีกิจกรรม ร่วมสนุกแน่นอนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมเป็นต่อพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ